มาพบร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ตรงนู้นนะฮะ
เริ่มจากสิ่ง ที่เรามี
เนี่ยนะผมดูนี่ร้านกาแฟส่วนมากนะครับ ที่ทุกร้านเลยจะต้องมีแบบที่นั่งแล้วก็มอง มาด้านนอกครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านชาหรือกาแฟนะครับ อ๋อนิดนึงนี่เดี๋ยวผมขอถอยดูนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ร้านก็น่ารักด้วยแล้วด้านหน้าก็จะเป็น เอาไว้ชมแบบคนเดินนะครับ เนี่ยที่เวียดนามแบบชอบทำแบบเนี้ย ชอบแบบจัดแบบเนี้ย แล้วคนที่มานั่งตรงนี้ก็ชิลมากครับเนี่ยชิล มองคนเดินไปมาอย่างเงี้ยครับ นะฮะ เนี่ยคนนั่งตรงนี้นะครับ เนี่ยเขากำลังลุกแล้วเอ๊ะเราจะไปดีไหมเนี่ยไปดูสิ ชิลมากครับผม ชิลชิล อ๋อมีด้านบนด้วย <coughs> แต่ร้านกาแฟเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นเครื่อง machine เป็นเอสเปรสโซ่หมดแล้วนะครับ เย้ แหม <laughs> ด้านบนไม่รู้มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นบันไดก่อนน่าจะเป็นที่นั่งใช่ไหมฮะ
คนสวยค่ะ
สวยใช่ไหมครับ
แต่คนร้านเป็นร้าน
อ๋อ อ่ะ ตอนนี้การกำลังการ <laughs> ดีการจราจรติดขัดครับผม
Bé của anh đã đi hết 3 điểm chưa?
ฮึบเราย้ายไปตรงนี้ดีกว่า เพื่อที่เราจะสามารถไปได้ โอ้การจราจรติดขัดแสดงว่าก็ด้านบนหน้าคนน่าจะเยอะนะครับ อ๋อด้านบนเนี่ยเป็นที่นั่ง สำหรับดื่มกัน เห็นไหม ทุกร้านเนี่ยจะมีแบบวิวให้มานั่งดูคนแบบนั่งเดิน เดินดูแบบดูคนเดินอ่ะ เดินบนถนนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะวิว
Ra đi. Giờ là nó
โอ้ การตกแต่งก็จะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยอะครับ มีขึ้นด้านบนอีกนะเดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปด้านบนด้วยก็ได้ทริปนี้เป็นทริป มาเที่ยวร้านกาแฟมาดื่มกาแฟกันนะครับ เข้าใจว่าเดินขึ้นไปได้อีกนะครับ โอ้เห็นไหม เขานั่งชมวิวกันนะครับ อย่าบอกนะว่าตรงนี้เป็นห้อง มีแค่นี้ โอ้โหแต่แค่นี้ก็ชิล โอ้เดี๋ยวนะรอครับการจราจรติดขัด นะครับ โอ้ ได้ อันนี้ดูวิวแบบ เมืองโบราณได้เลยนะครับ สาวเวียดนาม ไม่รู้ว่าสาวเวียดนามหรือเปล่าหรือว่า เป็นสาวชาติอื่นแล้วก็ใส่ชุดเวียดนามมาใส่นะครับ นี่ครับเป็นธีมเลยนะเป็นธีม
Cho bạn dài mấy ba à? Tuyệt đối ảnh luôn. Tuyệt đối
โอ้ไปไม่ได้ครับเดี๋ยว ต้องหาทางไปข้างหน้าให้ได้ก่อน โอ้โห
Hưng quả này quyết tâm bán nguyên.
Kiss me
Chúc mặt xuống tí đi.
ได้เลยครับ โอ้โหเห็นบรรยากาศ วิวนี่ดีครับดี ได้เลยครับ ได้เลย
Không phải đổ, yên không phải sợ.
เอาละ Kiss me เอาถ่ายกันได้ Kiss me ไปแล้วครับ โอ้บรรยากาศได้เลยครับ อึ๊บ
Khi nó mái nó không đúng hướng ấy, nó bị cúi xuống cái là nó lại.